ดื่มสุราเสพยาเสพติด
เออชนแก้วกันเถอะเออ
หมดแก้วหมดแก้ว
เอาใครไม่หมดไม่ใช่เพื่อนเรา
เฮ้ยไม่หมดไม่กลับเว้ย
อ่า ไหนกันอะ
นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือนรกและพวกเจ้าล่ะ มีความดีอะไรกับเขาบ้าง
ข้าก็ เข้าวัดทำบุญนะ
ข้าก็เคยช่วยหมาช่วยแมวนะ
ความชั่วเหรอ อืมก็มีพูดคำหยาบนะ โกหกบ้าง แต่ก็ไม่เคยไปฆ่าใคร
ข้าก็เหมือนกัน ไม่ได้ไปทำอะไรที่ทำให้ใครตายสักหน่อย
ถูกต้องไม่มีใครตายทั้งนั้นแหละ แต่เจ้า ได้ดื่มสุรา จำได้หรือไม่
อืมถ้าสุรานะ
แค่ ครั้งเดียวเองหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเจ้าดื่ม
ฉันว่าก็บ่อยนะ
ดื่มฉลองเป็นอาจิน โดยไม่เห็นว่ามันจะมีโทษ เอาตัวมันไป
นั่นอะนั่นอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอะอะไร
อะไรอ่ะอย่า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 อ่ะอ่ะ
อะไร อะ
หลังจากนั้นสองคนนั้นก็ถูกน้ำร้อนจากกระทะทองแดงราดเข้าไปในลำคอ จนลำคอย่อยสลาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ไม่ยุงมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่เอาไม้ช็อตยุงมาสิ เออ จะได้ไม่ต้องกัดเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ทำอะไรนะลูก
ก็ ตียุงไงแม่
อย่าทำเลยลูกมันบาปนะลูก
โอ้ยมันก็กินเลือดเราเหมือนกันเลยแม่ตีมันตายไปตัวสองตัวไม่เป็นไรเลยอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ก่อกวนเราแล้ว
จริงเหรอลูก
ไปยิงนกตกปลาเล่นกันสักหน่อยดีกว่าไหม
เออ ก็ดีนะ น่าไป
เออเฮ้ย ว่าตรงนั้นอะตรงแหลมที่มีตรงนั้นอะว่ามีนกมาเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ด้วย
จริงปะเนี่ย
วันนี้เอาปืนมาวะเนี่ย
เอามา เอามา
เออมาวันนี้ข้าขอใช้หน่อยนะ
เอาเลย
เอาละเว้ย เอาละเว้ยตัวนี้แหละ อีโดนปะวะ
นั่นไงมันล่วงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปเก็บมันดิไปเก็บมันดิ
เออ เจ้าคือใคร
ข้า ข้าชื่อป๊อต
แต่เจ้าไปยิงนก
มันก็แค่ตัวสองตัวเองไม่เห็นเป็นไรเลย
เอาตัวมันไป
นั่น เฮ้ย อะไรอ่ะแรงเหรอ ฮะ ปีมาด้วย เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะออกออกไปชิวชิวออกไป ออกไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยยักยาอ้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะถูกนรกขุมนี้ลงโทษด้วยการฝูงแร้งและฝูงหมา เข้าไปรุมกัดและจิกอย่างทรมาน กล่าวเท็จหลอกลวงผู้อื่น
ม้าครูบอกว่าต้องจ่ายค่าเทอมไอ้พรุ่งเนี้ยเพราะว่าครูให้จ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วอะแล้วหนูลืมเอาจดหมายมาแล้วค่าเทอมก็ขึ้นตั้งสี่หมื่นห้า
ฮะสี่หมื่นห้าเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ต้องจ่ายพรุ่งนี้เอาเงินใส่
ตอนนี้ ต้องจ่าย
ซองแล้วแม็กกับสื่อสารไปนะเรียน
ลูก เฮ้ยหลอกเงินแม่ได้ตั้งสี่ตั้งห้าพัน
อ้าวว่าไงนาย
เอ้ยเราอยากซื้อการ์ดเกมต่อจากนายอะ
การ์ดเกมเหรอเรามีแวนการ์ดกับบิทตี้ไฟอ่ะ
เท่าเนี้ยมีเท่าไหร่เอาหมดเลย
โอ้ยได้เลยเนี่ย แบบแปลเลยนะ
เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยหลอกเงินแม่ใหม่ก็ได้
อ่ะ
ที่นี่คือนรกภูมิ เจ้าเคยกล่าวเท็จไง
เก่าเท็จคืออะไรคะ
ก็เคยไปหลอกหลอกลวงผู้อื่นไง จำได้ไหม
อืมค่าเทอมเหรอ
จำได้ก็ดีแล้ว เอาตัวมันไป โทษของการกล่าวเท็จหลอกลวงผู้อื่น จะต้อง มีร่างกายเน่าเปื่อย มีฝีขึ้นเต็มตัว
แขนฉันเป็นอะไร
ต้องคอยกินฝีของตนเองที่ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ร่างกายก็จะเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็น แร้งก็จะคอยกัดจิก น่าเวทนาเป็นยิ่งนัก